ปฏิบัติงาน
นายจิตตเมธโกมลวนิชผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่เปิดเผยว่าท่าอากาศยานหาดใหญ่ยกระดับการคัดกรองผู้โดยสารเพิ่มมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อ COVID -19 แนะนำผู้ใช้บริการเผื่อเวลาในการเดินทางเพื่อป้องกันการล่าช้าตั้งแต่ 11 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปเพื่อยกระดับมาตรฐานการคัดกรองผู้โดยสารภายในอาคารโดยสารโดยจะคัดกรองอุณหภูมิร่างกายของผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออกที่มาใช้บริการท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่หากพบว่ามีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสจะเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการที่กำหนดไว้ต่อไปเพื่อลดความเสี่ยงและลดโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อไวรัส COVID -19 ให้มากที่สุดนอกจากนี้นายจิตรเมธยอมรับว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ภายในท่าอากาศยานเกิดปัญหาขาดแคลนหน้ากากอนามัยสำหรับป้องกันเชื้อโรคต้องใช้หน้ากากผ้าแทนไปก่อนพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลสุขภาพของตนเองพร้อมมีการตั้งศูนย์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการประเมินสถานการณ์ทุกวันขณะนี้ยังไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างไรก็ตามผลกระทบจาก COVID -19 ทำให้มีการยกเลิกเที่ยวบินสนามบินหาดใหญ่เป็นเที่ยวบินในประเทศ 6 เที่ยวบินและต่างประเทศจำนวน 1 เที่ยวบิน